วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเซียนบูมบอลเต็งประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับผมก็ มีบอลไม่เยอะนะครับแต่ก็มีให้เชียร์ได้อยู่ถึงสามคู่ด้วยกันนะครับสามารถร่วมกิจกรรมกันได้นะฮะสำหรับการบ้านเมื่อวานนะครับผมสี่คู่หน้า YouTube นี่ก็เดี๋ยวไปไล่เรียงกันนิดนึงแล้วกันนะครับตัวแรกเนี่ยผมให้อยู่ต่อบินเบาลูกครึ่งนะครับจบ หนึ่งศูนย์ นะฮะชนะไม่ถึงก็ตัวนี้โดนนะครับตัวที่สองนี่ผมให้อยู่รองพาเลทลูกควบลูกครึ่งนะครับจบเสมอ สองสอง นะครับผมก็กินเต็มไปนะฮะซึ่งผลของแมตช์นี้นะครับที่ออกมาเนี่ยทำให้แมตช์หน้าลิเวอร์พูลขอแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นก็จะได้แชมป์ทันทีนะครับผมอ่ะโอเคตัวที่สามครับผมให้อยู่รองเอซีมิลานราคาครึ่งลูกนะครับจบมิลานชนะ สามศูนย์ นะครับตัวนี้กินเต็มแบบจุกๆเลยซึ่งตัวนี้เนี่ยก็อยู่ในทีเด็ดไลน์แอดของผมด้วยนะผมให้แบบเน้นเป็นพิเศษนะครับถ้าใครที่เป็น วี ไอ พี กับผมก็น่าจะมีความสุข happy กันไปและตัวสุดท้ายนะครับอยู่ต่อมาดริดทีมเยือนราคาครึ่งควบลูกนะครับจบมาดริดบุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะฮะก็กินไปครึ่งหนึ่งนะครับเท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ยสี่บินเนี่ยเข้าสามแล้วก็เจ๊งหนึ่งนะครับก็โดยรวมผมว่าโอเคนะส่วนใหญ่นะครับผมก็หวังว่าพี่ๆน่าจะ happy กับผลงานเมื่อวานนะครับส่วนฟุตบอลวันนี้ครับสามคู่นะครับเตะช่วงช่วงตีสองกว่าทั้งหมดนะครับมีโคปาอิตาเลียตีสองตรงครับโบโลญญาเปิดบ้านเจอกับเอมโปลีนะครับแล้วก็ลาลิก้าลีกสเปนมีสองคู่ครับเตะพร้อมกันตีสองครึ่งแอตเลติโกมาดริดกับราโยบาเยกาโนแล้วก็เรอัลเบติสกับบายาโดลิดนะครับสามคู่นี้ครับทายสกอร์ถูกหมดรับไปเลยครับ สามพัน บาทสำหรับบุคคลทั่วไปและ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับใครที่เป็น วี ไอ พี กับผมนะฮะคู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้นะครับผมขอไปดูที่ฝั่งโคปาอิตาเลียแล้วกันนะฟุตบอลถ้วยผมว่าน่าจะสนุกนะครับโบโลญญากับทางด้านของเอมโปลีฮะก็คู่นี้ครับหนึ่งร้อยบาทสำหรับขาจรและสามร้อยบาทสำหรับใครที่เป็น วี ไอ พี นะครับถ้าดูดีๆเนี่ยสมัคร วี ไอ พี คุ้มกว่าเยอะนะผมแนะนำให้สมัครดีกว่านะครับทักมาหาผมหลังไมค์ได้เลยที่ ไลน์ แอด แอดบอม แปดสิบแปด นะฮะรวมไปถึงใครที่มองหาเว็บไซต์ลงทุนทางด้านกีฬาดีๆไว้เนื้อเชื่อใจได้การเงินมั่นคงปลอดภัยฝากถอนรวดเร็วนะครับก็ให้ผมนะครับเซียนบูมบอลเต็งดูแลทุกท่านได้เช่นกันทักมาคุยกันหลังไมค์ได้เลยครับที่ ไลน์ แอด แอดบอม แปดสิบแปด นะครับสุดท้ายนี้ครับผมฝากกดติดตามกด subscribe ช่องผมทาง YouTube ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันสักหน่อยนะครับเกือบๆจะ สองหมื่น ซับแล้วนะครับผมยังไงขออีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมีเฉลิมฉลองแจกเงินใหญ่กันนะครับผมช่วงท้ายฤดูกาลนะเตรียมตัวได้เลยนะครับขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็สุดท้ายเรื่องพิเศษอีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกรางวัลทุกคนที่ทายถูกผมแจกหมดนะครับใครที่ฟังข้อความนี้แล้วได้เงินรางวัลกับผมมาโดยตลอดรบกวนคอมเมนต์ให้เครดิตผมตรงนี้หน่อยนะฮะเพราะว่าบางทีบางคนบอกเอ้ยผมไม่แจกผมไม่อ่านไลน์เลยเลยอะไรเงี้ยคือมันอาจจะมีอะไรผิดพลาดสักอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมก็ผมแจกทุกคนอยู่แล้วผมขอยืนยันตรงนี้เลยนะครับยังไงช่วยให้เครดิตผมหน่อยนะทุกคนกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลทั้งสามคู่วันนี้กันเลยครับ เริ่มที่คู่หลักของเราก่อนเลยนะครับในคลิปนี้ครับตีสองตรงนะครับโบโลญญาเปิดบ้านเจอกับเอมโปลีครับผมที่ผมเลือกคู่นี้มาเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราได้ทีมที่ไปรอชิงชนะเลิศแล้วก็คือ เอ ซี มิลานนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าโบโลญญาจะมาตามนัดหรือเปล่าซึ่งเลกแรกนี่โอทำเอาไว้หรูหราอลังการมากครับโบโลญญาบุกไปชนะเอมโปลีได้ถึงถิ่นเลยสามประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยแพ้ สองศูนย์ ยังเข้ารอบนะแต่ต้องดูว่าโบโลญญาจริงจังแค่ไหนนะครับผลงานช่วงหลังของโบโลญญาเนี่ยเอาตรงๆเลยนะก็ถือว่าดีขึ้นเป็นระยะระยะนะครับไอแมตช์ที่สะดุดก็คือแมตช์ที่เจอกับทีมใหญ่นะแต่ว่าแมตช์ไหนที่ควรต้องมาก็มาได้หมดครับรวมถึงเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์มิลานได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลลีกด้วยอันนี้ถือว่าโอ้โหเรียกกำลังจิตกำลังใจได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็ทำให้ตัวเองตอนนี้ดีดขึ้นมานะครับผมอยู่ที่ top four เรียบร้อยสำหรับโบโลญญานะครับโอกาสได้ไป ยู ซี แอล ฤดูกาลหน้าถือว่าค่อนข้างสดใสเลยนะครับผมก็ต้องแข่งกับยูเว่ลาซิโอแล้วก็โรม่าอีกทีนะครับส่วนทางฝั่งของอ่าเอมโปลีนะครับช่วงหลังนี่ไม่ชนะใครเลยจริงๆเอาตรงๆนะครับอยู่ในกลุ่มที่แบบหนีตายได้ซ้ำนะครับห้านัดหลังสุดเสมอสามแพ้สองครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับผมผลงานค่อนข้างจะไปทางแย่นะครับผมเอาตรงๆนี่ไม่ได้ไปทางแย่แย่เลยดีกว่าเพราะว่าเป็นรองบ๊วยอะครับอ่ะแต่คือมันยังมีโอกาสลุ้นหนีตายได้อยู่นะเพราะว่าเขามียี่สิบห้าคะแนนนะผ่านจากโซนปลอดภัยแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่โอกาสตกชั้นผมว่าก็มีไม่ใช่น้อยถ้าดูจากฟอร์มแบบนี้นะถ้ายังเค้นฟอร์มเก่งไม่ได้ก็เตรียมตัวได้เลยครับและโบโลญญานี่เกมในบ้านนี่โคตรโหดนะครับผมถึงณขณะนี้เนี่ยทุกรายการของเขานะครับสิบนัดหลังสุดในบ้านของโบโลญญาชนะแปดเสมอสองไม่แพ้ใครเลยครับผมนะฮะขณะที่เกมเยือนเอมโปลีไม่ต้องสืบครับเละตุ้มเป๊ะนะฮะอยากจะร้องเพลงมากเลยอะว่ามันเละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะสุดๆนะครับ เจอกันเนี่ยสองแมตช์ในลีกนะเอาสองแมตช์ในลีกก่อนนะครับผมก็เป็นทางด้านของโบโลญญานะครับที่กินไม่ลงนะเสมอทั้งสองเกมเย่าเยือนในลีกนะฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่งสกอร์เดียวกันแต่ในฟุตบอลถ้วยก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าแมตช์ก่อนบุกชนะได้สามประตูต่อศูนย์เพราะฉะนั้นแมตช์นี้จะเป็นการเจอกันแมตช์ที่สี่ของฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งสองทีมครับผมโบโลญญาเนี่ยมีตัวเจ็บอยู่ก็คือทางด้านของ ดาวิเดซานาเบรียนะครับกองหลังตัวหลักของทีมนะเจ็บมาได้ประมาณเกือบเกือบเดือนละรวมไปถึงลุยส์เฟอร์กูสันนะครับผมกองกลางตัวหลักของทีมอีกหนึ่งรายที่ยังคงเจ็บอยู่ก็เจ็บมาได้ร่วมเดือนเหมือนกันเช่นเดียวกับลูคัสโกราฟสกี้นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะฮะเจ็บมาประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ได้แล้วยังกลับมาลงสนามไม่ได้ก็ขาดสามตัวหลักในสามตำแหน่งครับกองหลังกองกลางแล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับแต่ว่าในส่วนของเกมรุกนะครับผมก็ยังอยู่กันครบครันครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าอย่างทัชดาลิงกานะครับตัวหลักเลยหรือว่าจะเป็นทางด้านของเบนจามินโดมิงเกสนะครับรวมไปถึงทางด้านของเยนออสการ์ดนะฮะวันนี้ก็ลงสนามได้และที่ผมมองว่าเป็นตัวปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงโบโลญญาครับคือเรมูฟรูเลอร์นะครับแน่นอนวันนี้ลงสนามได้นะครับเซนทาร์อย่างจอลูคูอ่าลูคูมี่นะฮะแล้วก็ คู่อีกคนหนึ่งอย่างแซมบูเกมาวันนี้ก็ลงสนามได้ทั้งหมดอยู่ที่ว่าการจัดทัพของโบโลญญาเนี่ยจะจริงจังแค่ไหนนะครับเพราะว่าตัวดีๆก็ค่อนข้างเยอะอยู่ฮะส่วนฝั่งของเอมโปลีตัวเจ็บเพียบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของยูซูฟเมเลอร์นะกองกลางโมร็อกโกนะครับรวมไปถึงทางด้านของเปโตรเปเลกรีนะฮะอันนี้กองหน้าอิตาลีคือมันตัวเจ็บมันเยอะมากครับไหนจะนิโคลัสฮาร์สกองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับรวมไปถึงกองกลางโปแลนด์อย่างซิมอนซูคอฟสกี้นะครับที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยตัวหลักทั้งนั้นครับห้า หก เจ็ดตัวเลยนะครับผมเอมโบลีเนี่ยคืออาจจะด้วยตัวเจ็บเยอะด้วยแหละที่ผ่านมามันทำให้ฟอร์มเนี่ยตกลงไปนะครับตัวที่พึ่งพาได้จริงๆมีแค่กองหน้าตัวเป้านะตัวเก่าอย่างเซบาสเตียโนเอสโปซิโตซึ่งก็บอกตรงๆไม่ได้ยิงมาหลายเกมแล้วนะฮะตัวป้อนมันไม่ค่อยมีนะครับผมกองกลางอย่างโลเรนโซโคลัมโบฤดูกาลนี้ก็ไม่ค่อยปังสักเท่าไหร่ด้วยนะครับแล้วก็มีเลียมแฮนเดอร์สันอีกหนึ่งรายครับที่ในตำแหน่งกองกลางเซนเตอร์มิดฟิลด์ตัว holding ball ที่เล่นแบบใช้ได้หน่อยนะฮะแต่ก็ช่วงหลังก็แอบเหนื่อยเหมือนกันแบกทีมหนักมากนะครับเอาเป็นว่า ถ้าด้วยคุณภาพทีมด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างเอมโปลีสู้ทางด้านของโบโลญญาไม่ได้เลยจริง ๆ นะครับ ฟอร์มการเล่นโบโลญญาดูดีขึ้นมากมายมหาศาลนะครับ เกมแรกชนะมาแล้ว สามศูนย์ ด้วยจริง ๆ เกมนี้โบโลญญาควรจะต้องปล่อยจอยนะ เอาตรง ๆ เลยนะครับ มันชิลๆแล้วครับ เพราะว่าสู้เก็บแรงไว้เจอกับอูดินะครับในอีก สาม วันข้างหน้าดีกว่า มีเกมสำคัญต้องบุกไปเยือนอูดิเนเซ่ในลีก ซึ่งต้องการแต้มอยู่แล้วเนาะอย่างที่คนทุกคนทราบกันเพราะพวกเขาอยากจะได้ top four นะครับผมแต่ด้วยผลงานในบ้านของโบโลญญาที่แบบแหมมันดีซะเหลือเกินนะ เอาเป็นว่าตามปีปฏิทินเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่า สิบ เกมหลังสุดนะครับในบ้านของพวกเขาซึ่งก็เป็น สิบ เกมในบ้านของปีเนี้ยปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยชนะ แปด เสมอ สอง ผลงานมันดีเหลือเกิน ยังไงเชื่อว่าโบโลญญาเนี่ยก็ยังไม่แพ้เอมโบลีคาบ้านหรอกนะครับ แต่ประเด็นคืออยู่ที่ว่าจะชนะ จะชนะเกินแต้มต่อหรือเปล่าเท่านั้นเองอ่ะหลายคนน่าจะเขาเรียกว่าน่าจะรู้แล้วนะฮะว่าราคาต่อรองเท่าไหร่ ซึ่งที่ผมกล้าพูดว่าโบโลญญาชนะแน่ๆนะครับ เพราะว่าสถิติเองเนี่ยของเอมโปลีในการบุกเยือนโบโลญญา สิบสาม นัดหลังสุดครับไม่เคยประสบความสำเร็จเลยนะฮะเสมอไป หก แล้วก็แพ้ไป เจ็ด นะครับ อ่ะแต่ว่ามันก็แอบต่อแพ้นิดนึงนะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ครับ ผมมองเอมโปลีเนี่ยต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่อาจจะมีช่องว่างในเกมรับได้นะครับโบโลญญานี่จริงๆตั้งรับเราสวนกลับดีๆ ชิวๆเลยนะครับ น่าจะมีโอกาสบวกเม็ดที่ สอง ได้นะ ผมว่า หนึ่งศูนย์ นะมีแน่ๆ สองหนึ่ง อะไรเงี้ยมีแน่ๆ แต่เม็ดที่ สอง จะมาหรือเปล่าเท่านั้นเองอ่ะผมขอซื้อใจโบโลญญาแล้วกันเรเปิดต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับผมเต็มที่แค่หูขาดนะอ่ะคู่นี้ขอเชียร์เจ้าถิ่นโบโลญญาไปนะครับแบบเหนื่อยๆหน่อยนะคู่นี้นะตามก็ได้ไม่ตามก็ไม่เป็นไรนะครับนะอยู่ต่อโบโลญญาลูกควบลูกครึ่งครับ คู่ถัดมาครับไปดูศึกลาลิก้าลีกสเปนกันบ้างเวลาตีสองครึ่งนะครับผมที่ว่านตาวันนี้แอตเลติโกมาดริดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราโยบาเยกาโน่ครับแอตมาดริดตอนนี้อยู่ที่ สาม นะครับผม สามสิบสอง นัด หกสิบสาม คะแนนครับยิง ห้าสิบสาม เสีย ยี่สิบเจ็ด ครับประตูได้เสียบวกอยู่ ยี่สิบหก ลูกนะครับผมก็ตอนนี้ถ้าดูจากอันดับโดยรวมดีๆ ไม่ได้ลุ้นแชมป์นะครับแต่ว่าก็ไม่น่าจะหลุดจาก top five เหมือนกันนะเพราะคะแนนค่อนข้างจะห่างนะครับแอตมาดริดเนี่ยปลอดภัยแล้วล่ะยังไงก็จบที่ top five แน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าอันดับไหนเท่านั้นเองขณะที่ราโยอยู่ที่ สิบ นะครับ สามสิบสอง นัด สี่สิบเอ็ด คะแนนครับยิง สามสิบห้า เสีย สามสิบ สิบเก้า ประตูได้เสียติดลบอยู่ สี่ ลูกนะครับ พวกเขายังมีลุ้นไปฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับผมถ้วยใดถ้วยหนึ่งนะโดยเฉพาะไอ้ถ้วยเล็กสุดยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยมีคะแนนตามหลังมายอร์กาเพียงแค่ สาม คะแนนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใส่เต็ม max ทุกเกมที่เหลือแน่นอนนะครับ เพียงแต่ช่วงหลังๆในฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ราโยแพ้มา สอง แล้วก็เสมอ หนึ่ง ใน สาม เกมล่าสุด เอาง่ายๆคือยังไม่ชนะใครเลยนะครับ เปิดบ้านแพ้เอสปันยอน ศูนย์สี่ บุกไปแพ้บินบาว หนึ่งสาม ตามด้วยเกมล่าสุดครับ เปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับบาเลนเซีย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับผมในช่วงประมาณสักอ่าสิบนัดหลังสุดนี้พวกเขาชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองคือบุกชนะอาราเบส สองศูนย์ นะครับ นอกนั้นมีแต่เสมอกับแพ้นะฮะขณะที่แอตมาดริดช่วงหลังก็แอบเริ่มปล่อยจอยเหมือนกันนะครับผมก็หลวมๆนะครับห้านัดหลังสุดชนะแค่สองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดบุกยิงลาสพามัสก็แพ้มาศูนย์ประตูต่อหนึ่งอีกด้วยก็อย่างว่าเนาะไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วนะครับลองทีมได้เต็มที่เลยนะฮะเจอกันแมตช์แรกครับของฤดูกาลที่บ้านราโยครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแต่สถิติ head to head โดยรวมแน่นอนครับแอตมาดริดดูดีกว่ามากมายนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมในว่านตานะครับห้านัดหลังสุดแอตมาดริดเอาชนะไปได้สี่เสมอหนึ่งนะครับผมและถ้าบอกอ่าและถ้ามองย้อนกลับไปไกลกว่านั้นครับสิบนัดหลังสุดที่สนามแห่งนี้แอตมาดริดเอาชนะราโยไปได้เก้าครับเสมอหนึ่งเกมเท่านั้นครับค่อนข้างชัดเจนครับว่า head to head ดีกว่าจริงๆนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับแอตมาดริดไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนครับผม full team แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะฮะแม้กระทั่งตัวสำรองนี่ยังไม่มีเจ็บเลยนะครับผมทุกตำแหน่งอยู่ครบครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างแยนโอบลักนะครับตำแหน่งกองหลังอย่างพวกอ่าโฮเซมาริกีมิเนสโรบินเลอร์นอร์มันอะไรพวกนี้นะครับกองกลางโกเก้โรดิโกเดอร์ปอคอนอร์กาลาเกอร์ครบครับแม้แต่คู่หน้านะครับผมก็ยูเลนอาวาเรสลงได้แน่นอนนะครับแต่วันนี้อองตงกริสมันอาจจะได้พักนะแล้วให้ทางด้านของอเล็กซานเดอร์โซลอสลงมาชิมลางในสนามแทนนะครับก็อย่างที่ทราบกันนะว่าแอตมาดริดไม่ได้เขาเรียกว่าอาจจะต้องมีการเริ่ม rotation ตัวผู้เล่นแล้วล่ะนะให้ตัวหลักได้พักผ่อนบ้างนะครับขณะที่ราโยครับมีตัวเจ็บอยู่สองตัวนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยไม่ใช่ตัวหลักนะครับผมยกเว้นแต่กองหลังอย่างอับดุลมูมินนะครับเพียงแค่รายเดียวแต่ก็เจ็บมาได้ประมาณเดือนสองเดือนแล้วนะครับดังนั้นเชื่อว่าไม่มีผลกระทบอะไรกับการจัดทำสักเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกองหน้าตัวหลักที่เล่นดีมากอย่างอัลวาโรกาเซียนะฮะตัวนี้วันนี้ก็จะได้ลงต่อไปนะครับฮอเซ่เดฟรูโตสนะครับผมหรือว่าจะเป็น กัมเบาแล้วก็ออสการ์วาเลนตินนะครับวันนี้ลงสนามมาได้ทั้งหมดนะฮะและที่เด่นอีกตัวหนึ่งคือเซนเตอร์ฮาฟนะครับที่ตอนนี้หลายทีมใหญ่เริ่มมองแล้วก็คือฟอเรเลยูเน่นะฮะตัวนี้เล่นใช้ได้เลยนะครับแต่ถึงยังไงก็ตามแต่นะครับผมก็ยังเป็นรองแอตมาดริดอยู่ดีนะครับแต่ว่าเป็นต่อในเรื่องของความตั้งใจแน่นอนเพราะว่าทางด้านของราโยเนี่ยยังต้องจริงจังอยู่เพื่อลุ้นอันดับนะครับในฟุตบอลยุโรปนะครับอ่ะโอเคแหละรู้แหละว่า ยังไงซักสถิติเป็นรองนะในการบุกเยือนแอตมาดริดไม่เคยไม่เคยชนะได้เลยนะครับมีแต่เสมอกับแพ้แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่นะฮะด้วยความที่แอตมาดริดเริ่มปล่อยจอยแล้วนะครับผมสังเกตได้เลยหลายๆเกมเริ่มปล่อยจอยแล้วก็เริ่มลองตัวผู้เล่นจริงๆนะครับผมก็เลยมองว่าราโยที่ช่วงหลังเนี่ยถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ค่อยดีก็ตามแต่แต่มันก็ยังมีพอมีดีอะไรอยู่บ้างนะครับผมเออวันนี้เนี่ยน่าจะพอแบบว่า ฟัดเหวี่ยงกับแอตมาดริดได้ประมาณนึงอยู่นะครับเกมอาจจะออกมาน่าเบื่อสกอร์ต่ำมีโอกาสสูงเลยด้วยอันนี้บอกก่อนเลยนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าอย่างยิ่งว่าแอตมาดริดเนี่ยต้อง rotation ตัวผู้เล่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคู่นี้ครับเปิดมาผมว่าแพงไปนิดนึงนะสำหรับสถานการณ์แอตมาดริดตอนนี้ครับก็คือตามมีต่อหนึ่งลูกถ้วนผมว่าเต็มที่เลยคือชนะหนึ่งลูกนี่แหละไม่เกินกว่านี้นะครับคู่นี้ขอเลือกอยู่รองราโยบาเยกาโนราคาหนึ่งลูกถ้วนนะครับแล้วก็ขอใส่สกอร์ต่ำนะครับผมสองลูกครึ่งครบสามไปอีกหนึ่งบินด้วยเชื่อว่าวันนี้ยังไงก็ไม่น่ายิงเกินกว่านี้นะครับสองบินนะคู่นี้อยู่รองราโยแล้วก็อยู่สกอร์ต่ำสองลูกครึ่งครบสามนะครับ และตัวสุดท้ายครับที่ลาลิก้าลีกสเปนเหมือนกันนะครับเตะพร้อมกันตีสองครึ่งนะฮะเรอัลเบติสครับเปิดบ้านเจอกับเรอัลบายาโดลิดนะครับผมทางฝั่งของเบติสครับปัจจุบันครับรั้งอยู่ที่หกครับพื้นที่ของยูโรป้าลีกนะฮะสามสิบสองนัดห้าสิบเอ็ดคะแนนยิงสี่สิบห้าเสียสี่สิบประตูได้เสียบวกห้าลูกครับซึ่งสถานการณ์ของพวกเขาถ้าดูจากแต้มโดยรวมณตอนนี้เนี่ยก็ดูแล้วยังไงก็น่าจะได้ไปฟุตบอลยุโรปค่อนข้างแน่นะครับผมไม่น่าจะผิดพลาดอะไรแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยยังมีโอกาสไปถึงฟุตบอล ยู ซี แอล ด้วยนะครับเพราะว่าห่างจากทีมอันดับห้าอย่าง บี อาร์ เอล เป็นแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับอยู่ที่ตัวเองแล้วแหละว่าฟอร์มจะดีแค่ไหนนะครับอืมส่วนฝั่งของบายาโดลิดครับตอนนี้ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะครับตกชั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มฮะถึงแม้ว่าตามหลักทฤษฎีเนี่ยจะยังไม่ตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่นะครับแต่ถ้าแมตช์นี้แพ้คือจบครับตกชั้นอย่างเป็นทางการทันทีนะครับสามสิบสองนัดมีไปแค่สิบหกคะแนนเท่านั้นยิงยี่สิบสามเสียเจ็ดสิบหกประตูได้เสียติดลบถึงห้าสิบสามครับโอ้โหยิงประตูน้อยที่สุดในลีกเสียประตูเยอะที่สุดในลีกครับคุณสมบัติครบถ้วนสำหรับการตกชั้นจริงๆครับหกนัดหลังสุดแพ้รวดทุกเกมนะครับผมแล้วก็สิบนัดหลังสุดแพ้เก้าเสมอหนึ่งครับเอาอะไรมารอดครับเนี่ยเออสิบสี่นัดหลังสุดยังไม่ชนะคู่แข่งเลยครับแพ้เกือบทุกเกมอีกต่างหากขณะที่เบติสช่วงหลังฟอร์มเริ่มฟื้นนะครับผมบอกเลยครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะฮะในห้าเกมหลังสุดนะครับผมรวมไปถึงผลงานครับในฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยพวกเขาก็เข้าถึงรอบรองชนะเลิศแล้วด้วยนะเอาชนะทางด้านของจากกิเลเนียนะครับผมทีมดังจากโปแลนด์ไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศนะทั่วยุโรปนะครับไปเจอกับฟิออเรนติน่าในรอบรองชนะเลิศดีไม่ดีนี่ได้แชมป์ทั่วยุโรปอีกนะเนี่ยเออแต่เบติสคงหวังในส่วนของพื้นที่ยูอ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่า top five ในลีกมากกว่านะส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะครับอ่ะแต่เจอกันนัดแรกนี่โอ้โหที่บ้านบายาโดลิดนี่เป็นเบติสบุกไปแพ้มาก่อนศูนย์ต่อหนึ่งนะครับวันนี้มีโอกาสแล้วล่ะที่เบติสจะได้ล้างตาแบบเต็มที่เลยนะครับผมเพราะว่าสถิติของเบติสในบ้านเจอกับบายาโดลิดสองครั้งหลังสุดเบติสชนะทั้งหมดนะครับสภาพความพร้อมวันนี้นะครับผมก็มีตัวเจ็บอยู่พอสมควรเหมือนกันนะสำหรับของทางด้านของเบติสนะครับไม่ว่าจะเป็นมาร์คโรคานะครับผมกองกลางสเปนนะครับผมหรือว่าจะเป็นกองหน้าอาร์เจนตินอย่างชิมี่อาวีล่าตัวนี้เป็นตัวอะไหล่นะครับไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วไม่เป็นไรเคดริกปากัมบูตัวนี้กองหน้าทีมชาติคองโกนี่ใช้ประจำนะครับมาสองฤดูกาลแล้วนะฮะฤดูกาลนี้ก็ใช้หลักด้วยแต่ว่าเจ็บลงสนามไม่ได้นะครับรวมไปถึงกองหลังอย่างดิโก้ยอเรนเต้โอขาดตัวนี้ไปผมว่าอาจจะทรุดนิดนึงสำหรับกองหลังนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะลงสนามมาได้หมดนะซึ่งถ้าถามผมผมมองว่าไม่กระทบอะไรกับทีมสักเท่าไหร่หรอกไอตัวเจ็บที่กล่าวมานะครับเพราะมันก็เจ็บมาสักพักละแต่ทีมก็ยังฟอร์มดีนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ครับเกมรุกครับสอดประสานได้อย่างลงตัวมากๆนะไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีกับอิสโก้นะครับที่เล่นร่วมกันแล้วโอ้โหกองหลังฝั่งตรงข้ามเละมากแล้วมีกองหน้าอย่างชูโชเฮอร์นันเดสนะครับผมเป็นตัวหลักในเกมรุกมีพาเบลฟอร์นาวครับยืนคู่กับจอห์นนี่ในตำแหน่งกองกลางตัวปัดกวาดนะครับหน้าแผงกองหลังอีกทีหนึ่งแม่เยี่ยมอ่ะบอกเลยนะเซนเตอร์ฮาร์ปาร์คบาท่าวันนี้ก็ลงสนามได้นะครับโดยรวมเบติสผมว่าทีมดีดีนะดีกว่าบายาโดลิดชัดเจนนะครับขณะที่ทีมเยือนนะครับจริงๆตัวเจ็บมีไม่เยอะเลย สองสาม ตัวแล้วไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วด้วยเป็นตัวอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้สถานการณ์ของพวกเขาเนี่ยที่แย่เนี่ยมันเกิดจาก ฟอร์มการเล่นล้วนๆเลยนะฮะผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างคาวคาวเฮียนเนี่ยคือเจ็บก็จริงแต่มันก็เจ็บมาได้เดือนกว่าครับแต่ต่อให้แกไม่เจ็บผมว่าผมก็ทำอะไรไม่ได้ช่วยทีมอะไรไม่ได้อยู่ดีนะยังไงทีมก็ยังแพ้อยู่ดีนะครับอ่ะตัวหลักๆที่ลงใช้ มาโดยประจำเนี่ยลงครบนะครับไม่ว่าจะเป็นอานัวนะครับเซลิมอามาล่านะครับรวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าอย่างควรมี่นะครับผมก็ลงสนามได้เช่นกันครับนาทีนี้ควรมี่จริงๆของดีนะแต่ก็ไม่น่าจะช่วยบายาโดลิดได้นะครับตกชั้นไปถ้าเกิดมีทีมมาขอซื้อผมว่าแกก็น่าจะไปแหละอืมอ่ะคู่นี้เรื่องสถิติทุกอย่างเนี่ยบายาโดลิดเป็นรองเบติสทั้งหมดนะครับยกเว้นฤดูกาลนี้ที่ทำได้ดีกว่าในบ้านนะครับแต่ถึงกระนั้นเองเกมเยือนเบติสนี่ต้องบอกว่าเป็น เป็นของเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นของที่แบบทำให้พวกเขา ต้องตกชั้นเลยอ่ะเพราะว่าสิบหกนัดเกมเยือนฤดูกาลนี้เก็บได้แค่สามแต้มครับคือมันบ้าไปแล้วอ่ะอืมมันเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้บรมห่วยมากๆครับผมและถึงณขณะนี้เองเนี่ยทางด้านของกุนซือเบติสก็ดูดีกว่าด้วยนะมาเดเปยิกินี่นะครับผมจอมเก๋าเลยนะครับซึ่งพวกเจ้าตัวเองเนี่ยคุมทัพมาสิบห้าปีนะครับไม่ว่าจะคุมทีมเนี่ยก็ตามแต่ครับเจอบายาโดลิดไม่เคยแพ้เลยนะครับผมมีแต่ชนะกับเสมออย่างเดียวนะฮะถ้าไม่นับเกมเล็กแรกนะที่บุกไปแพ้บายาโดลิด ศูนย์หนึ่ง ที่กล่าวไปนะครับสถานการณ์ตอนนี้เองเนี่ยทุกอย่างเบติสครับต้องเต็มที่นะฮะเพื่อลุ้นอันดับ ยู ซี แอล ให้ได้ครับขณะที่บายาโดลิดเองเนี่ยแรงจูงใจในการเล่นเริ่มต่ำลงเรื่อยๆครับสภาพทีมเริ่มหงอยบรรยากาศเริ่มหงอยอย่างที่ทราบกันนะทีมตกชั้นแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วแรงจูงใจทางด้านของเบติสเหนือกว่าแถมได้เล่นในบ้านด้วยครับแอนโทนีเองเนี่ยก็โอ้โหเล่นดีเหลือเกินนะอืมผมเชื่อมั่นในจอมหมุนนะครับผมอดีตปีกแมนยูตัวนี้วันนี้น่าจะซันโวใส่บายาโดลิดได้เละเทะครับต่อสองลูกไม่แพงเกินไปนะสำหรับสถานการณ์แบบนี้ครับผมเชื่อว่าเบติสชนะแน่นอนนะครับคู่นี้อยู่ต่อเจ้าบ้านไปได้เลยยิงขาดกระจุยสามสี่ศูนย์น่าจะมีให้เห็นครับเรียบร้อยนะครับครบถ้วนสามคู่ในค่ำคืนนี้สี่บินนะครับอ่ะตัวแรกครับอยู่ต่อโบโลญญาราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับตัวที่สองครับอยู่รองราโยบาเยกาโนราคาหนึ่งลูกถ้วนพ่วงด้วยสกอร์ต่ำสองลูกครึ่งควบสามนะครับและตัวสุดท้ายครับอยู่ต่อเรอัลมาดริดอ๋อขออภัยอยู่ต่อเรอัลเบติสครับราคาสองลูกถ้วนนะเจอทีมบ๊วยยังไงก็ต้องชนะนะครับผมอ่ะประมาณนี้สามคู่สี่บินฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมนะกิจกรรมทายผลสกอร์วันนี้ทั้งสามคู่นะครับผมสามารถร่วมสนุกกันได้คู่หลักคู่ปลอบใจของเราในวันนี้คือโบโลญญากับเอมโปลีนะครับเน้นๆตัวนี้หน่อยจะได้เงินไปกินขนมกันร้อยถึงสามร้อยแล้วแต่ว่าใครเป็น สมาชิกเป็น วี ไอ พี กับผมหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดใครอยากสมัคร วี ไอ พี กับผมนะ ย้ำอีกทีทักมาหลังไมค์นะครับ ไลน์แอดแอดบอมแปดสิบแปดนะครับ ใครอยากหาเว็บไซต์ลงทุนทางด้านกีฬาดีๆ ไว้เนื้อเชื่อใจได้ การเงินมั่นคงปลอดภัย ฝากถอนรวดเร็วนะครับ ให้ผมดูแลคุณได้ครับ ทักมาหลังไมค์ได้เลย ไลน์แอดแอดบอมแปดสิบแปดเช่นกันนะครับ และย้ำอีกรอบสุดท้ายนี้ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผม ใกล้จะครบ สองหมื่น sub แล้วนะ ครบเมื่อไหร่ เดี๋ยวรอดูได้เลย มีกิจกรรมดีๆแน่นอนนะครับ ใครติดตามผมมาเป็นปีๆ ก็ขอให้ติดตามต่อไปกันยาวๆ ครอบครัวนี้นะครับ อยู่กันยันยันตุยกันไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับในฟุตบอลนัดวันศุกร์นะครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ